ทำไมสองปีผ่านไปผลงานของอาจารย์ชัชชาติ ถ้าเทียบกับช่วงแรกที่ได้คะแนนมามากที่สุดใช่ไหมคะ ปังมากตอนนั้น แต่บางส่วนอาจจะยังมองว่าเอ้ยผลงานเนี่ยยังไม่ปังเหมือนกับคะแนนแรกๆที่ได้เลยอย่างเงี้ย
ครับก็ต้อง เอ่อก่อนอื่นคือว่าในในส่วนที่ผมดูแลงานด้านประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับที่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันปังเหมือนช่วงช่วงที่มีการหาเสียงนะครับ
ค่ะ
เอ่อแต่ก็ยอมรับครับทุกคำเอ่อวิจารณ์เนอะแล้วก็เราจะทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าต่อจากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวงานมันเริ่มออกแล้วปีที่สองนะครับตั้งแต่ปีที่สองเป็นต้นไปเนี่ยว่าหลายๆงานเริ่มออกมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเห็นชัดมากขึ้นอย่างงานแถลงสองปีที่ผ่านมาท่านผู้ว่าก็ได้สรุปภาพรวมมาให้เห็นครึ่งชั่วโมงตัดออกไปหลายนโยบายนะครับจริงๆมีทั้งหมดเนี่ย
อ่า มีมากกว่านั้นเหรอคะ
มีมากกว่านั้นอีกเยอะครับนี่เราก็ตัดเอาคีย์หลักๆมาเช่นเรื่องของทางเท้าแสงสว่างใช่ไหมเรื่องของ สวนสิบห้านาทีที่ครบแล้วร้อยสวน